อยู่นะพ่อ
เอา ราคา22
22
เออปกติเขาขาย23 24เหรอนี่22ขายถึกๆครับ
22 22K ต่อรองได้
ต่อรองได้ต่อรองได้
อันนี้เขา อายุเพิ่นหลายปานใดครับเนี่ย
อายุได้6 เดือนครับ
6 เดือน
6 เดือน6 เดือน
อ๋อ
ว่าไทยกลาง เป็นไทยกลางนั่นขายแล้ว34
ใช่ครับ
นี่แม่เดีย
นี่
เออ34 34
อันนี้ของเขาป่ะพ่อ
แม่นอันนี้31,500
31,500
แม่ลูกขายเพิ่น50,000
อืม
ได้งวดถึกๆมา
พ่อ ขุนอยู่เนาะ
คุณเองวะขายแม่นไปแล้วเลย อันนี้เสื้อ เท่าไหร่ถือได้
เท่าไดก็พ่อ
22พอ
22
22ครับ บ่บาทเด้ราคานี่ล่ะ อันผมขาย31,500นั่นขาย34
โอ้ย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 
ว่านั่น
ใจเย็นใจเย็น โอ้บัก ขามหวานเอ้ย ตันจื้อเลยครับ โอ้ยมาดุดห้องเลยเดี๋ยวนี้ห้วย
ได้ยัง
นั่นนะห้วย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 
เอาคือใจให้แต่คุณโบ
ตลอดปลอดภัย โอ้กินเพียงอีก
โอ้ <laughs> เสียหิวดิ
เออ
<laughs> นำเฟี้ยงเลยวะ
ทำเพียงเลย อยู่บ้านนี้ตัว
สามครับตา
เตี้ยไปใส่หมู
ตัวที่ตาแก้ไปให้ไปแล้ว
เออไป
<laughs> เอ้านี่ขั้นไม่บ่
บ่มันเก่าละ
ตา ไปก็แผลครับ
เอาไปผู้เดียวหูจักตัวไปโรงเรียนของเก่าเตี้ย
ครับ
เออหูจักตัว
ไปโอเคครับผม ขึ้นรถเรียบร้อย เดินทางกลับบ้าน ไปเด้ออีหลาเด้อ แดง หูหูเด้อ ไปฮอดบ้านฮอดซองแล้วครับ
ซุ้มนี่ซื้อมาเป็น หลายๆบัดไก่
อ้าว
เขาซื้อเขานี่
พอดีชื่อบักกระดิ่งไม่พร้อมอยู่หน้ารถ <laughs> กระดิ่งน้อยครับตา
ฮะ โอ้ โอ้ ทิ้งหน่อย
ยิกดกมาหน่อย
เดี๋ยว
อยู่ขอกไม้อยู่น้ำมูคุ้นคุ้น โอ้นะมูเดี๋ยวเบิ่งแล้วโอ้คนละสีเลย
นี่ได้สีแดงกับเทือที่สามก็สอดเนาะตา เอาแดงใส่ก็มัน
อืม
สิบ่ลอยออกมาให้เถียงกันอยากได้แดง มา
อาจารย์เดียวหัวน้ำต้นไม้น้ำเลยเด้อ ไป ไป
ยก
ฮึบมา ว้าย่างเขาโอ้ ย่างเขาเองเลยวะเอาพ่อมูแล้ว สาวหน่อย
ไปแก้ก็ได้หรอกมันเดี๋ยวหาหมู
เอาอัดไว้เลยพ่ออัดไว้
ก็ได้ละตา 200ยังไง
อันนี้ค่า คนใหญ่ตา
ขอบคุณครับ
มันก็ซื้อถือ
เอา
นี่ซุ้มหาเนี่ย มันเอาเปรียบ
นี่ครับ
แม่นพ่อนห่างไสว่า
โอ้ ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ โอ้เข้ากันกับหมูได้โอเคครับ เนี่ย แม่เป็น4ตัวครับ4ตัวแล้ว หมูผมก็2ตัวนะครับผม หมูก็เป็นผลพลอยได้มาจากการไปชีพอ้อยครับ นี่4ตัวแล้วครับงัว <laughs> แต่ว่าหากมีแต่ตัวน้อยนะครับ เลี้ยงงัวน้อยแล้วครับอาศัยว่าเลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงเอาลูกกันเอาผมจะเอางัวใหญ่งัวงามมากกับยันมันมาจอยน้ำผมนะครับ เพราะว่าผม ถือว่ายังเลี้ยงบ่ ดีปานใดครับเพราะว่าหญ้าเจ้าของก็บ่หลายแล้วก็บ่ค่อยมีเวลาไปหาหญ้าหาหยังไม่มันกินครับ อาศัยก็ว่าปลูกหญ้าอยู่ในคอกไว้นี่รดน้ำนะครับ นี่หญ้าอยู่หน้าก็มีบ่หลายครับ ตัวน้อยๆก็เลี้ยงไว้เรื่อยครับตัวนี้อายุ7 เดือนก็เลี้ยง บางปีน้อยๆนะครับ ก็สิพ่อทับแล้วนะครับผม โอ้ พอเราขึ้นผู้เที่ยนี่ก็ นี่ครับก็ได้อีแดงน้อยนี่ครับก็ถือว่าคุ้นอยู่ จับได้บายได้ครับเนี่ย ก็ผลพลอยได้จากการที่พ่อเราไป รับจ้างนะครับ นี่ก็คือเอา5310ของเฮา ไปรับงานอยู่ในผู้นะครับอาทิตย์หนึ่ง ได้มา 24K ครับ ก็เลย อยากหาแนวลงทุนไว้นะครับ แบบที่ว่า ออดออมเงินเจ้าของไว้นะครับผม คันบ่ซื้อของไว้ก็สิใช้ แนวนั้นแนวนี้ก็สิเบิดไปนะครับผม เดี๋ยวเที่ยวหน้า ก็จังค่อยว่ากันใหม่ครับ คิดว่าอยากมีเพิ่มอีกอยู่นะครับผม เอาสีบักพริกซุกเลยบาดเนี่ย <laughs> นะครับ โอ้ อันนี้ก็ราคาเขาตั้งงบไว้ 30K ก็บ่ได้โต 30K ครับเพราะว่ามันมีตั้งแต่3 38 39 4กว้างสิครับมันก็เลย บ่ถือกันตัวนี้มัน20หน่อยๆนะครับผมก็เลย ตัดสินใจเอาตัวนี้ งบเฮาก็เหลือครับเดี๋ยวนัดหน้าเจอกันใหม่นะครับผม อยากได้วังจัก5-6แม่นะครับ เลี้ยงปล่อยในคอกนี่นะครับ5-6แม่ก็ จังค่อยหาพ่อพันธุ์มาจากตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็ผลพลอยได้มาจาก5310พ่อเราไปรับจ้างนะครับนี่ ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับ ไปโอเคครับผมเดี๋ยว คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมเฮ็ดรีวิวนะครับผมรีวิวว่าการเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะครับผมของงัว 4-5ตัวนี้นะครับผม ว่าไปอย่างใดมาอย่างใดเราได้มาอย่างใดนะครับผมไปเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอกันในคลิปหน้านะครับผม โอเคสวัสดีครับ